เขาพระวิหารทางขึ้นต้องผ่านด่านเมืองศรีสะเกษ
ร้านต้นข้าวดนตรี อีสานคลาสสิกศรีสะเกษเพลงเพื่อชีวิตและเพลงฮิตยุค 90 กับบรรยากาศดีดีๆดนตรีเพราะเพราะอาหารอร่อยอร่อย ราคาไม่แพง บริการอาหารทั้งไทยอีสาน อาทิเช่น ปลากระพงนึ่งมะนาว ปลานิลนึ่งจิ้มแจ่ว ต้มยำรสแซ่บน้ำข้น ยำรสเด็ด ลาบเป็ดปากเป็ดทอด ลาบก้อย ซอยจุ และอาหารอร่อยอร่อยอีกมากมาย มีห้อง VIP ไว้บริการจัดเลี้ยง ฟรีค่าสถานที่ ฟรีค่าดนตรี ฟรีค่าเปิดเครื่องดื่ม และยังได้รับส่วนลดพิเศษอีกมากมาย พร้อมรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทุกโอกาส รับได้มากกว่า 200 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงบริษัท งานเลี้ยงปีใหม่ เลี้ยงฉลองเปิดสินค้าตัวใหม่ เลี้ยงขอบคุณลูกค้า เลี้ยงวันเกิด เลี้ยงฉลองรับตำแหน่งใหม่ เลี้ยงเกษียณ โยกย้ายตำแหน่งใหม่ หรือจัดงานแต่งงาน หรูหรา มีสไตล์ มาที่นี่ต้นข้าวดนตรี อีสานคลาสสิกศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษเมืองดอกลำดวน ดินแดนแห่งอารยธรรมสี่เผ่าไทย มาสัมผัสรสชาติชีวิตเติมความสดชื่น รื่นเริงบันเทิงใจ ด้วยการมาชิมลิ้มลองอาหารอร่อยอร่อยในบรรยากาศดีดีๆณศรีสะเกษอีสานใต้ได้ที่ร้านต้นข้าวดนตรีอีสานคลาสสิกศรีสะเกษตั้งอยู่ริมถนนรอบเมือง ปากทางเข้าหมู่บ้านฉัตรไทย ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษเปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน สอบถามสั่งจองสำรองโต๊ะได้ที่โทร 086 059 0509 061 385 9519 บริหารงานโดยเลิศ นนท์ศิลา เราชาวศรีสะเกษยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษคิดถึงความสนุกอบอุ่นมิตรภาพดีๆ คิดถึงต้นข้าวดนตรีอีสานคลาสสิกศรีสะเกษที่นี่มีแต่ผองเพื่อนและมิตรภาพนะครับ
เขา พระวิหารทางขึ้นต้องผ่านด่านเมืองศรีสะเกษ ศีรษะฝรั่งเรียกว่าเหตุ ศรีสะเกษติดกับเขมร คนไทยหรือว่าคนเขมรต่างก็มองเห็นตั้งอยู่บนนภา ปราสาทเขาพระวิหารยิ่งใหญ่โอฬารตั้งอยู่บนนภา ปราสาทหินมหึมามรดกล้ำค่าของบรรพชน